สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่องเรื่องของผม by ช่างยอดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็จะพาทุกคนนะครับไป ชมบรรยากาศการซ้อมของทีมนักตบสาวไทยนะครับซึ่งทำร่างกายเข้า weight training ในช่วงเช้าก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งนะครับก่อนที่จะทานอาหารเช้าเพื่อเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อโดยที่โปรแกรมการลงซ้อมจะเป็นช่วงหัวค่ำ เวลา 16:45 น.ถึง 20:15 น.นะครับตามเวลาของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งจะใกล้เคียงกับ เวลาในการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับในวันที่ 27 เวลา 19 นาฬิกานะครับตามเวลาของประเทศไทยเลยนะครับ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ โค้ชด่วนนะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลกุนซือของทีมชาติไทยก็มองว่า ฟิลิปปินส์นะครับเป็นทีมที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆในแต่ละนัดและเป็นทีมชุดผสมระหว่างทีมชาติปัจจุบันและนักกีฬาเก่า ซึ่งเขามีตัวเซตที่ทำผลงานได้ดีทีมไทย จะประมาทไม่ได้เลยนะครับโดยเฉพาะความได้เปรียบในการเชียร์ของการเป็นเจ้าภาพนะครับอันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมของนักกีฬานะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้ก็แลดูแต่ละคนสีหน้า เคร่งเครียดอยู่เหมือนกัน นะครับแต่ว่าก็เอาใจช่วยนะครับเอาใจช่วยน้องๆด้วย นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับก็ชมบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
พี่เพิ่มเวลาดีกว่าง่ายกว่าเยอะ แต่ไม่ได้คิดเวลา